ทีมไหนจะได้ไปต่อทีมไหนจะต้องกลับบ้านไปจากศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Oppa Football นะครับแหมตอนนี้ศึกยูโรครับก็ผ่านนัดที่สองของทุกกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ครับจะเริ่มเข้าสู่นัดที่สามกันแล้วนะครับ เราเรียกว่า รอบถัดไปก็จะเป็นรอบสิบหกทีมกันแล้วนะครับแหมถ้าวันนี้เสียงมี แปลกๆไปหรือว่า เรียกว่าที่ขัดขัดขออภัยด้วยครับแหมเรียกว่า แหมเรียกว่าพากเสร็จนะครับจากไลฟ์สดนี้ก็ต้องมาทำรูปอัดคลิปกันต่อเลยนะครับโอ้ดีไม่ดีนี่อาจจะน็อกคาตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แหมคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแหมก็เรียกว่าอยากรีบทำคอนเทนต์นะครับให้มันเสร็จๆครับจะได้ให้ทุกคนมารับชมแล้วก็แหมให้ทุกคนมาได้เรียกว่าได้พูดคุยกับเรื่องของยูโรกันนะครับผม มา เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับแล้วนี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับการการเข้ารอบครับรอบสิบหกทีมนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับฟุตบอลโลกครับบอลโลกมันมีแปดกลุ่มใช่ไหมอ่าแต่เนี้ยมีแค่หกกลุ่มนะครับดังนั้นเขาจะเอาที่หนึ่งที่สองเข้าไปครับแล้วอีกสี่ทีมนะครับจะเป็นที่สามที่ดีที่สุดนะครับจากทุกกลุ่มนะครับผม อ่ะมันก็จะมีหลักเกณฑ์ตามรูปนะครับอาจจะเล็กไปหน่อยนึงก็ประมาณว่าดีที่สุดของกลุ่ม A ของกลุ่ม B อะไรอย่างนี้นะครับ คัดมานะครับมันจะมีหลักเกณฑ์ของแต่ละ อ่าแต่ละช่องที่จะให้ไปได้ลงกันนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาไปที่ ผลงานของแต่ละกลุ่มที่อ่าเรียกว่าผลการแข่งขันของแต่ละกลุ่มที่ผ่านมาแล้วกันนะครับว่าแต่ละกลุ่มนะครับจบยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปที่กลุ่มแรกครับกลุ่ม A ครับแหมเปิดกันอย่างโหดครับ ทางด้านของอินซีเล็กครับชนะสกอตแลนด์ไป ห้าหนึ่ง ครับแล้วก็ทางกาลีครับแพ้ทางด้านของ สวิตเซอร์แลนด์ครับไป หนึ่งต่อสาม นะครับจบนัดแรกครับมีผู้ชนะทั้งสองแมตช์ครับแล้วมาแมตช์ที่สองครับอินซีเล็กยังคงความแข็งแกร่งครับชนะฮังการีไปได้ สองศูนย์ ครับแล้วก็สกอตแลนด์ครับดันเสมอกับสวิตไปครับเรียกว่าสกอตก็มีแต้มสักทีครับแต่ดูฮังการีนะน่าจะได้กลับบ้านชัวร์ๆนะครับจบจากกลุ่มนี้ครับครับก็จะเป็นเยอรมันครับนำทางด้าน นำอยู่ที่หนึ่งครับที่สองตามมาจะเป็นสวิตครับที่สามสกอตนะครับสกอตดูจะมีสิทธินะแต่ผมว่ากลุ่มนี้นะครับน่าจะเป็นเยอรมันเข้าที่หนึ่งครับสวิตเข้าที่สองครับแต่สกอตเนี่ยยังมีลุ้นอยู่นะครับก็ไปลุ้นกันต่อนัดสุดท้ายครับแล้วก็ อ่าเรียกว่าสถิติสักนิดนึงนะครับก็นอยเออร์ครับขึ้นมาเป็นที่หนึ่งร่วมครับลงแข่งลงสนามเยอะที่สุดนะครับในศึกยูโรครับสิบเจ็ดนัดนะครับถ้านัดหน้าได้ลงเฝ้าเสาอีกก็จะเป็นอันดับหนึ่งครับแซงทางด้านบุฟฟอนทันทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไว้ทายกันไว้ รวบทีหลังดีกว่าเดี๋ยวจะเหนื่อยก่อนนะครับมาไปที่กลุ่ม B กันบ้างครับมาที่กลุ่ม B ก็จะเป็นนะครับสเปนครับมาเปิดโหดครับชนะโครเอเชีย สามศูนย์ ครับแล้วก็อิตาลีครับถึงโดนนำก่อนแต่กลับมาได้ครับชนะอัลเบเนียไป สองต่อหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ในนัดที่สองนะครับสเปนครับแม่มาดีกว่าครับชนะอิตาลีได้ หนึ่งศูนย์ แต่โดนอิตาลีเขายิงให้นะแล้วก็ทางด้านโครเอเชียครับเสมออัลเบเนียไป สองสอง ครับจบสองนัดนะครับสเปนครับนำที่หนึ่งครับอิตาลีครับที่สองครับส่วนอัลเบเนียครับนัดสุดท้ายครับ อัลเบเนียจะเจอกับทางด้านของใครวะ เออเจอโครเอเชียไปแล้วครับดังนั้นอัลเบเนียครับจะไปเจอกับสเปนครับซึ่งว่าแข็งเป๊กเลยครับรอดยากครับส่วนโครเอเชียครับยังพอมีลุ้นอยู่หน่อยๆครับถ้าชนะทางด้านอิตาลีได้นะครับก็อาจจะเข้ารอบได้นะครับผมอ่าแล้วตอนนี้ครับใบให้นิดนึงครับ สเปนครับอ่าเขาการันตีนะว่าเป็นที่หนึ่งของกลุ่มแน่นอนนะครับผมนะ ก็จะได้เข้ารอบสิบหกแล้วครับชัวร์ๆเลยในตำแหน่งที่หนึ่งของกลุ่มนะครับอ่ะไปกลุ่ม C กันเลยดีกว่าครับค่อยดีหน่อยมากลุ่ม C แล้วนะครับกลุ่มนี้ครับสโลวีเนียครับเปิดมาเสมอกับเดนมาร์กไป หนึ่งหนึ่ง นะครับอังกฤษครับมาเปิดตัวได้ดีครับถึงแม้แมตช์ชนะเบื่อไปหน่อยครับชนะสโลวาเกียนะครับไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ มาแมตช์ที่สองครับสโลวีเนียครับเรียกว่าบูกับสโลวาเกียครับสุดมันครับจบไป หนึ่งหนึ่ง ครับแบ่งแต้มกันไปครับและอังกฤษครับนำก่อนแต่โดนเดนมาร์กตีเสมอได้แบ่งแต้มกันไปครับทำให้กลุ่มนี้อังกฤษยังไม่การันตีที่หนึ่งนะครับอังกฤษมีที่ มีสี่แต้มครับอยู่ที่หนึ่งครับเดนมาร์กมีสองแต้มครับอยู่ที่สองครับไกลเท่ากับสโลวีเนียเลยนะครับจอร์เจียลังท้ายนะครับมีหนึ่งแต้มครับแต่ยังมีโอกาสขออภัยเซอร์เบียครับหลังท้ายครับแต่ยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่นะครับต้องไปลุ้นแมตช์สุดท้ายนะครับ มา มาที่กลุ่มดีครับแม่ไปไวเหมือนกันนะครับเนี่ยโปแลนด์ครับเปิดมาแพ้ให้กับทางด้านของเนเธอร์แลนด์ไป หนึ่งสอง ถึงแม้นำก่อนครับแต่โดนเนเธอร์แลนด์ตีกลับได้ครับจากพีวาเวกฮอตครับ และอีกแมตช์อีกคู่หนึ่งครับออสเตรียครับแพ้ทางด้านของฝรั่งเศสไป ศูนย์หนึ่ง ครับฝรั่งเศสไม่ต้องยิงเองครับทางด้านผู้เล่นออสเตรียครับโวเบอร์ยิงให้ครับมาที่แมตช์สองครับโปแลนด์ครับแม่ยังช้ำไม่หายครับแพ้ทางด้านออสเตรียไป หนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ทางด้านฝรั่งเศสครับแม่ทำอะไรทางด้านเนเธอร์แลนด์ไม่ได้ครับจบไป ศูนย์ศูนย์ ครับนักเตะฝรั่งเศสยังไม่มีใครยิงได้เลยนะครับ ดูกลุ่มนี้ครับก็กลายเป็นว่าครับจบตอนนี้ที่หนึ่งเอ้าเป็นเนเธอร์แลนด์เฉยเลยครับอ๋อยิงได้เยอะกว่าครับฝรั่งเศสเป็นที่สองนะครับ แล้วก็ออสเตรียที่สามครับและสุดท้ายเป็นโปแลนด์ครับโปแลนด์ตอนนี้ยังไม่เจอแค่ทางด้านของโอ้ฝรั่งเศสครับเรียกว่างานยากเลยครับน่าจะการันตีกลับบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับออสเตรียครับยังมีลุ้นครับเรียกว่าอาจจะแต่ก็ต้องไปเจอกับเนเธอร์แลนด์นะก็งานหินไม่ใช่น้อยนะครับก็ไปวัดกันนะสุดท้ายนะครับว่าใครจะเข้านะครับ อ่ะมาที่กลุ่ม E กันบ้างครับ กลุ่มนี้เรียกว่าแม่ที่ผมบอกไปครับ กลุ่มงูกินหางนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้ครับเผื่ออ่ะเดี๋ยวอาจจะแปะไว้ข้างบนนะครับ ถ้าแปะได้นะนะครับกลุ่มนี้ครับเปิดมาครับโรมาเนียโชว์โหดครับชนะยูเครนไป สามศูนย์ ครับ และแม่คู่นี้ครับช็อกโลกครับเบลเยียมครับ แพ้ทางด้านของ อันนี้เป็นอะไรวะ เป็นทางของสโลวาเกียนะครับ เอ๊ะตะกี้ผมพูดอันไหนกลุ่มไหนผิดไปหรือเปล่าครับ อ๋อกลุ่มอังกฤษนะอันนั้นเป็นเซอร์เบียนะ อันนี้อันนี้เป็นสโลวาเกียนะครับ ช็อกโลกครับสโลวาเกียชนะเบลเยียมไปได้ในนัดแรกครับ โอ้แล้วไม่ไม่มีแต้มและนัดที่สองครับช็อกเข้าไปอีกครับยูเครนกลับมาชนะสโลวาเกียได้ สองหนึ่ง ครับ กลับมามีสามแต้มแรกครับ แล้วก็เบลเยียมครับชนะโรมาเนียครับทีมที่โชว์โหดนัดแรกครับ แต่นัดสองบอกขอขอเอาไอเรียกว่าขอแต้มไปนะจ๊ะ มีเรียกว่าจบนัดที่สองครับกลายว่ามีสามแต้มกันทุกทีมครับ แต่โรมาเนียยังนำที่หนึ่งอยู่นะครับแต่ต้องไปวัดกันที่แมตช์สุดท้ายครับโหยูเครนครับยากหน่อยครับถึงจะมีสามแต้มในมือเหมือนกันครับ แต่ด้านสโลวาเกียกับโรมาเนียครับแหมเรียกว่าเอ๊ะทางด้านของโรมาเนียอาจจะดูดีกว่าหน่อยครับ มีประตูได้เสียที่ดีกว่าอยู่นะครับมาแล้วก็มาที่กลุ่มสุดท้ายกันดีกว่าครับ กลุ่มนี้ก็สนุกพอตัวครับตุรกีครับเปิดมาชนะทางด้านจอร์เจียไป สามหนึ่ง ครับ ส่วนโปรตุเกสครับเกือบตายครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ โปรตุเกสครับชนะทางด้านเช็กไปได้ สองหนึ่ง ครับ มีผู้ชนะทั้งสองแมตช์นะครับผมแต่แมตช์ถัดมาครับเรียกว่าจอร์เจียครับแม่เกือบจะหลับครับ แต่นัดนี้ครับไม่ใช่เกือบหลับสินำเขาก่อนครับแต่แม่โดนตีเสมอได้ตามระเบียบครับทำได้แค่หนึ่งแต้มครับทางด้านของจอร์เจียโคซาด้าเช็คก็มีหนึ่งแต้มเท่ากันนะส่วนโอ้ตุรกีครับแมตช์แรกโชว์ฟอร์มอย่างดีครับตุนไว้สองประตูครับโดนโปรตุเกสเอาคืนไปหมดเลยครับโดนโปรตุเกสยำไปสามต่อศูนย์ครับแม่ทำให้กลุ่มนี้ครับโปรตุเกสนำที่หนึ่งแล้วก็การันตีเข้าจ่าเรียกว่าเข้าจ่าฝูงแน่นอนนะครับ ดูจากความน่าจะเป็นนะครับผมแล้วก็ที่สองจะเป็นตุรกีครับแต่แหมประตูติดลบเฉยเลยครับมีสามแต้มแต่ประตูติดลบนะครับที่สามตามมาจะเป็นทางด้านเช็คนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นทางด้านของจอร์เจียนะครับตอนนี้เรียกว่ายังมีสิทธิ์เข้ารอบอยู่นะครับเรียกว่าจอร์เจียกับตุรกีครับถ้าจอร์เจียชนะตุรกีได้ครับก็มีสิทธิ์แซงขึ้นมานะครับแต่เช็คโหงานหินเลยครับเจอโปรตุเกสครับและนี่ครับก็จบไปแล้วครับทุกสายนะทุกกลุ่มที่ว่ามานะครับอ่าลูกอาจจะเล็กสักนิดนึงนะครับลองฟังจากผมไปก็ได้ครับตอนนี้ครับที่การันตีเข้ารอบแน่นอนนะครับจะมีทางด้านโปรตุเกสครับกับสเปนนะครับที่ตอนนี้มีหกแต้มในมือครับ เรียกว่าความน่าจะเป็นนี่คือจะเข้ารอบในเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับ และต่อมาครับที่ผมคาดว่าจะเข้ารอบครับก็เป็นเยอรมันครับผมว่ากลุ่ม A ครับเยอรมันจะเข้าที่หนึ่งได้นะครับ แล้วก็ ทีมที่จะเข้ามา ที่สองนะครับก็จะเป็นทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่จะตามเยอรมันมาครับเป็นที่สองครับแล้วก็มาที่กลุ่ม B ครับผมคาดว่าอิตาลีถึงแม้จะแพ้ทางสเปนไปครับแต่จะตามสเปนมาแน่นอนนะครับผมอ่ะอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่ม C ผมว่าที่หนึ่งน่าจะเป็นอังกฤษนะเข้ามาได้ครับคาดว่าจะเป็นอังกฤษครับอันดับสองผมคาดว่าจะเป็นเดนมาร์กนะครับที่จะเข้ามาได้ครับตอนนี้ถ้าประกบคู่กันมีใครเจอกันนะไหมครับอาจจะมีสวิตคาดว่าสวิตจะเจออิตาลีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวสรุปตอนท้ายเที่ยวเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่มีแรงต่อนะครับ มาสรุปกลุ่ม D กันบ้างอ่ะกลุ่ม D ผมว่า ฝรั่งเศสครับน่าจะเข้าเป็นที่หนึ่งนะครับฝรั่งเศสที่หนึ่งส่วนที่สองผมว่า อ่ะก็น่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์แหละตามระเบียบนะครับ แล้วก็ นะครับอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่ม E ผมว่าอ่ะเบลเยียมฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วน่าจะคว้าที่หนึ่งของกลุ่มไปได้นะครับส่วนโรมาเนียผมว่าอาจจะมีแบ่งแต้มนะครับกับสโลวาเกียในนัดสุดท้ายครับคาดว่าโรมาเนียจะตามมาเป็นที่สองนะครับ แล้วก็แหมสุดท้ายครับกลุ่ม F นะครับ ก็กลุ่มนี้ครับคาดว่าอ่ากลุ่ม F อ่าโปรตุเกสมารออยู่แล้วครับ ที่สองครับขอสวนเลยครับผมว่า อ่าเช็คครับน่าจะเป็นเช็คเข้ามาเป็นที่สองของกลุ่ม F นะครับอ่าแล้วถ้าเป็นตามนี้นะครับเราก็จะได้คู่ครับสเปนครับยังต้องรอที่สามที่ดีที่สุดของ กลุ่ม A กลุ่ม D กลุ่ม E กลุ่ม F นะครับเยอรมันครับจะเจอกับเดนมาร์กนะอันนี้คาดเดานะครับโปรตุเกสครับจะเจอครับ ที่ดีที่สุดของกลุ่ม A B และ C นะครับแล้วก็ เนเธอร์แลนด์ครับจะเจอกับทางด้านของโรมาเนียนะครับผม เบลเยียมครับจะเจอ ทางด้านของที่สามที่ที่สุดของกลุ่ม A B C D นะครับผมแล้วก็ฝรั่งเศสครับจะเจอกับเช็กนะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะขอเดาตามนี้นะครับแล้วก็อังกฤษครับจะเจอที่สามที่สุดของกลุ่ม D E และ F นะครับแล้วก็สุดท้ายครับสวิตเซอร์แลนด์จะเจอทางด้านของอิตาลีครับทั้งหมดนี้เป็นการให้การคาดเดาของผมนะครับแต่ตอนนี้ครับที่ชัวร์ๆน่าจะเป็นทางด้านของโปรตุเกสกับสเปนครับที่เข้ารอบแล้วแน่นอนครับและตอนนี้ก็อ่ะมีทยอย เรียกว่าสองทีมครับที่ ที่ผมดูกันผ่านมาน่าจะมีสองทีมนะที่น่าจะกลับบ้านชัวร์ๆแล้วนะครับก็จะมีทางด้านของ อ่า ฮังการีนะครับ แล้วก็โปแลนด์นะครับ ลองแวะดูกลุ่มอื่นสินะครับ กลุ่มอื่นก็ดูจะไม่จะมีแต้มกันหมดนะครับ อืม ก็จะมีแค่สองทีมที่ผมกล่าวมานะที่ไม่มีแต้มเลยครับ ฮังการีกับโปแลนด์นะครับ คาดว่าสองทีมนี้จะกลับบ้านชัวร์ๆนะครับ อ่ะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปของ Oppa Football ด้วยนะครับ ย้อนลองย้อนดูครับ สนใจอันไหนก็ฝากคลิกเข้าไปดูเข้าไปกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้ครับมาไลฟ์สดนะครับ ตีสองครับ กลุ่ม A นะครับ นัดสุดท้ายนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ จะเป็นอัปเดตสถานการณ์สดๆ แต่คาดว่าจะเป็นเรียกว่าหลักๆจะดูคู่ของเยอรมันแล้วกันนะครับผมอ่ะแม่แรงเริ่มหมดแล้วครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าเป็นแบบผมนะครับ แม่จะตายเลยครับ หมดอัดจบนี่ก็อาจจะหาข้าวเช้ากินแล้วครับ แหมถึงจะเป็นมื้อก่อนนอนก็เถอะนะครับผม ก็ไว้เจอกันครั้งหน้าละกันนะครับ อย่าลืมครับฝากติดตามไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันคืนนี้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ